สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็เป็นเอ่อหัวหน้านะคะเต้นแอโรบิกนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะเจ้าก็จะพาไปดูการซ้อมเต้นแอโรบิกของแต่ละกลุ่มของน้องๆกันค่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะคะเขาก็ซ้อมเต้นแอโรบิกกันอย่างเมามันเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ กลุ่มนี้นะคะเขากำลังวอร์มกันอยู่ค่ะ ซึ่งก่อนที่เขาจะมีการเต้นเขาก็จะวอร์มกันก่อนนะคะค่ะ โดยที่เขามีหัวหลักคือพี่ซันนะคะพี่ จี้นะคะ แล้วก็พี่แตงโมค่ะ ต่อไปไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ ตามมาค่ะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ รู้สึกว่าเขากำลังจะสอนท่าสอน step L ให้กับน้องนะคะ แล้วก็จะมีท่า marching step touch ด้วยนะคะค่ะ โดยที่มี head หลักก็คือพี่ เอ่อยุ้ยนะคะทางด้านนู้นนะคะ ซึ่งเป็นประธานสาขาค่ะ แล้วตามไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะก็กำลังเต้นแอโรบิกอยู่ค่ะ ในขณะนี้นะคะจะเห็นว่า head หลักของเขานะคะ ก็คือพี่น้ำค้างแล้วก็พี่กิฟต์นะคะ ซึ่งเขาก็กำลัง สอนท่า easy ให้กับน้องค่ะ basic basic ค่ะ easy และกลุ่มต่อไปเลยค่ะ